สวัสดีกันด้วยนะครับมาพบกับช่อง พี เอ ซี เอส เอ ไอ อี นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วันนี้ผมจะมาสอนแตกไฟล์เกม จี ที เอ San นะครับ ตามที่คลิปที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ที่ผมถ่ายทำอันดับแรกนะครับ
ต่อให้นายยืนมองรูปทั้งวัน
เข้ามาที่
ชาคอนก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก
นี่ครับไฟล์ของเราอะ
แต่ถ้านายไม่กินอะไรเลย
เนี่ยเนี่ยพีซี
คงไม่แย่คุณนายนะ
หรือกดเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันก็ดีเหมือนกัน
มันจะมี ทุกคนต้องมีแหละครับ ไอ้รูปคอมพิวเตอร์เนี่ย
ผมจะได้คุยกับชาคอนรู้เรื่อง
มันเขียนว่าพีซี นะครับ หรือไฟล์ตัวนี้ก็ได้นะที่มันอยู่ด้านล่างนะครับ
มาบอกด้วย
เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปที่พีซีนะครับ
พูดไม่เป็นมงคลเลยนะ แล้วตั้งเป็นห่วงอุตส่าห์จัดข้าวมาให้ก็กินซะหน่อย
พี ซี กดเต็มจอเลย
คนจัดเขาจะได้ไม่เสียใจ
พอทุกคนกด พี ซี มาแล้วนะครับ ทุกคนเลื่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ นี่นะครับ ทุกคนต้องมีเอ่อลิงก์นี้ก่อนนะครับ ลิงก์ จี ที เอ San นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป
ชาคอน
นะครับ พอดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะมีไอตัวด้านบนนะครับ ที่นี่เนี่ยไอตัวเนี้ย
สัญญาว่าจะดูแล
นับมานะครับ หนึ่ง สอง สาม
ทำไมถึงทิ้งกันไปแบบนี้ล่ะ
สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ไอตัวเนี้ยไอที่เจ็ดอะไอคำว่าตัวช่วยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดเอ่ออันนี้ไปนะครับเนี่ยเนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกัน
คุณทศคะ
กดตรงนี้ไปครับ
เราใบตองจะทำยังไงต่อไปล่ะคะ คุณทศรู้ไหมคะ
รอมันดาวน์โหลดสิ
ใบตองเนี่ย
สักครู่นะครับ
นอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะคะ แค่หลับตาลงเนี่ย ก็เห็นแต่หน้าชาคอน คนดีๆแบบเขาเนี่ย ไม่น่าจากไปเร็วเลยนะคะ
ก็อาจจะใช้เวลาสักครู่ในการดาวน์โหลดนะครับ แต่ผมจะไม่เร่ง speed อะไรทั้งนั้นนะครับ พอผมยังไม่ stop นะครับ ดูการดาวน์โหลดนะ อาจจะคิดว่าผมไม่ทำจริงนะครับ ก็ตอนนี้มันใช้เวลาในการดาวน์โหลดนานพอสมควร มันก็นานพอสมควรนะครับ
เช้าเมื่อกี้เราได้ประคับประคอง
ไฟล์
ใบตองคงแย่
จี ทีเอ นะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะค่ะ
จี ที เอ San San Andreas นะครับ
คุณใบตองคงเสียใจมาก แล้วเมื่อคืนก็คงไม่ได้นอน ก็เลยเป็นลมแบบนี้ครับ
ก็อันนี้
ใบตองอยากกลับไปล้างหน้าล้างตาที่บ้าน
จี ที เอ วี นะครับ อันนี้ก็
คุณทศไปส่งใบตองนะคะ
มีไฟล์ M ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันดาวน์โหลดนะ คืบหน้านะครับ ได้สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ยาดมค่ะคุณใบตอง ขอบคุณค่ะ ในนี้อากาศอบอ้าวไปหน่อย ตองไปนั่งข้างนอกไหมคะ มาค่ะ เดี๋ยวโบช่วย
อันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายไม่รู้เหมือนกันนะ ผมจะเลิกทำคลิป
ผมว่าคุณใบตองไปพักก่อนอยู่ที่ภรรยาผมว่าดีกว่านะครับ
นะครับเดือนนี้ และเดือนเมษาเดี๋ยวประมาณ
หรือถ้าคุณใบตองอยากกลับบ้านแล้วขับรถไม่ไหว
กลางเดือนผมจะมาทำคลิปแบบ หลังสงกรานต์นะผมจะทำคลิป
คุณใบตองจอดรถทิ้งไว้นี่ก็ได้นะครับเดี๋ยววิดิ้งขับไปส่ง
อีก
เดี๋ยวโบดูแลคุณใบตองให้เองคุณไม่ต้องห่วงนะ
ผม ต้องสอบเข้ามหนึ่งนะครับ ก็ ต้องอ่านหนังสือนะครับ
ถ้างั้น
ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดนะครับ
ผมฝากด้วยแล้วกันนะ
เลื่อนเมาส์มานี่ได้ไหมเออ มาตามมาตามมา ตามมาเลยตามมาเลย เออ คอมพิวเตอร์นี้แรมแปดนะ ไม่รู้ว่าจะเล่น เออ น่าจะเล่นได้อยู่ ลากเมาส์มา ลากเมาส์มา ลากเมาส์มา
ตำรวจมาขอพบค่ะ
<laughs> ยังไม่เสร็จนะครับ ถูกดำเนินการนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ลองทำตามผมได้นะครับ ส่วนลิงก์ ลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ดีกว่านะครับ โหลดเสร็จแล้วนะ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกดกากบาทหน้านี้ไป แล้วทุกคนมาหน้านี้นะครับ
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ
ให้ทุกคนนะครับ
อืม ใช้ประจำ
เห็นไอ้ตรงนี้ไหมไอ้จี
ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะหอมติดใจ
ที เอเนี่ย ทุกคนอาจจะเป็น
ไม่ฉุน
รูปรูป
ที่สำคัญ
รูปคนก็ได้ แต่ผมไม่เป็นรูปคนนะ
ถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
เดี๋ยวมันคลิกเข้าไป
ซื่อสัตย์
ลองมาโหลด
ที่ไม่พูดเกินจริง
แค่นี้ก็ได้แล้ว ไม่ยาก เห็นไหม จอดับ มาแล้ว จี ที เอ San
มองอะไรนักหนา
พี่เห็นผีเด็กคนเนี้ยเป็นผีชัวร์
คือพี่ช่วยเอา
นี่ จี ที เอ San นะครับ
คะ
ผมมีบางอย่างที่อยากจะบอกกับคุณนะ
นี่ไม่เคยเล่นเลยนะ
ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงก็เลยให้สิ่งนั้นน่ะพูดแทนผม
มาแล้วครับ
ติดตามชม มรดกผีดก ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี โดยท่านผู้ชมสามารถเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ และสามารถเลือกเปิดปิดการบรรยายฟังเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
นี่ครับในเรื่องของจี ที เอ San นะครับ มันไม่ใช่เมือง Liberty City นะ มันเป็นเมืองลอสซานโตสนะครับ นะครับ โอ้ ซี เจ ขึ้นแท็กซี่แล้วนะครับ แล้วก็ไปเจอนะครับ นี่ครับ ตำรวจแฟรงค์เทนเพนนีนะครับ หรือกลุ่มแคสนะครับ ตำรวจเลวในเมืองนี้นะ ซี เจ ก็ต้องลงมาจากรถนะครับ
พิสูจน์แล้วโรจูคิสครีมหน้าตาทอง ด้วยยอดขายกว่าสองจุดแปด
เอ่อ
ล้านชิ้น ช่วยลดริ้วรอยลง สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนจุดด่างดำรู้สึกผิวดูยกกระชับในสัปดาห์เดียว
หัวหน้าเนี่ยน่าจะเป็นแฟรงค์เทนเพนนีนะ ไม่ใช่
ครีมเดียว
ไม่ใช่คนอันนี้นะ
อันดับหนึ่งในใจ
เนี่ยคนนี้แหละ แถมขโมยเงินมาด้วย คนขาวๆเนี่ย คนเนี้ย โพลัสกี้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะ
จะรีบไปไหนคะ
อ่านผิดขอไปด้วย
คุณยังไม่ได้พักเลยเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งไป
เออผมข้ามเลยนะ
ฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะไม่ต้องมาแช่ง
เมาส์ยังเลื่อนไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะ
ขอโทษนะคะคุณโบ
แต่ผมไม่ขับอะ จักรยานอะ
ใบตองเหนื่อยอะค่ะอยากกลับบ้าน
ไม่ชอบอะ ไม่ได้ลงมอดนะ
แล้ว
คือผมไม่ชอบจริงๆนะ
พอเห็นรูปชาคอน มันก็สะเทือนใจอะค่ะ
แต่ผมชอบกระบะนะครับ
ขอตัวนะคะ
ลงมาสิครับ ลงมาสิ อย่าหาทำ อ้าว ติดดาวครับ เรียบร้อย
พอดีสารวัตรเขาอยากสอบถามเรื่องการตายของชาคอนหน่อย
ไม่น่าเลยนะครับ ไอ้คันนี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนสีได้ไหมนะ
อ๋อ ได้สิคะ เรากำลังจะแต่งงานกันค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาก็เพิ่งเอาบัญชีเงินฝากมาให้ใบตองดู
บนพี ซีนะครับอืม
บอกว่า
เล่นได้จริงนะ
เป็นเงินเก็บสำหรับบ้านของเรา
ร้านเปลี่ยนสีรถอยู่ตรงนู้น
คงไม่อยากอาศัยบ้านพักคนงานของคุณเขาไปตลอดนะคะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีรถก่อน
โถ เงินเก็บแค่นั้นเนี่ย อย่างมากก็ลงได้แค่เสาเอก ใบตองก็ไม่อยากจะทำร้ายน้ำใจเขานะคะ
หนึ่งร้อยดอลลาร์
ก็เลยบอกไปว่า ไม่เป็นไร
นี่
เรามาอยู่บ้านของใบตองก็ได้
กระบะแซด เอ้า
แต่ตอนนี้
เกือบชนนี่ เกือบชนตำรวจเมื่อกี้ เดี๋ยวไปบ้านเรากัน
ทิ้งใบตองไปแล้ว
ไม่ใช่ทำภารกิจนะ ขี้เกียจทำตอนนี้ ขี้เกียจทำภารกิจ
และในวันเกิดเหตุเนี่ย คุณอยู่ที่ไหนครับ
นี่ผมเซียนแล้วนะครับ เล่น จี ที เอ วี เยอะ ก็มาเล่น จี ที เอ San บ้างนะครับ อันนี้แบบคอมพิวเตอร์นะครับ
ในวันเกิดเหตุคุณอยู่ที่ไหน
นี่แผนที่
คุณอยู่กับผู้ตายหรือเปล่าครับ
ของอันนี้ เดี๋ยวเราเอารถมาเก็บไว้ที่บ้านก่อน
เปล่าค่ะ
เดี๋ยวรถมันหาย
ใบตองอยู่บ้าน
รถคันแรกของเรา
จะไปเจอเขาได้ยังไงคะ
แล้วพอจะมีใครยืนยันไหมครับว่าคุณอยู่ที่บ้าน
ปุ่ม F
คุณตำรวจ
เพื่อลงจากรถนะครับ
ถามแบบนี้แปลว่าอะไรคะ คุณสงสัยฉันเหรอ ฉันเสียคนรักไปทั้งคน สารวัตรยังจะมาถามแบบนี้อีก
คือคือไม่ใช่นะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยเราแค่สอบถามตามรูปการนะครับ ก็แค่อยากรู้ว่า
ไม่รู้ว่าแก๊งของเราไปไหนนะ
คุณอยู่ที่บ้านจริงหรือเปล่า มีใครยืนยันได้บ้างครับ
มันก็จะบอกชื่อรถนะ
คือ
คอมพิวเตอร์นะ
ผมเอง
อื้อหือ
คุณพ่อ
ลูกสาวผมอยู่กับผมที่บ้าน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ
ผมยืนยันได้ ถ้าสารวัตรไม่เชื่อ
โอ้โห ผม
เรียกคนในบ้านมาถามก็ได้
สอนนะครับ วิธีการแตกไฟล์แล้วนะครับ ทำตามผมทุกอย่างเลยก็ได้นะครับ
แบบนี้ คงเคลียร์แล้วนะคะ
อ๋อ เกมนี้นะครับก็
สารวัตร
ยังครับ
เล่นได้นะครับ
ไม่ทราบวันเกิดเหตุ
คอมพิวเตอร์ ไม่แหลกนะ
ใครเป็นคนพบศพคนแรกครับ
แถมเกมนี้นะไม่กินสเปคด้วย สเปคคอมนะ ต่ำ ต่ำแค่ไหนเล่นเกมนี้ยังเล่นได้อะ
บอกสารวัตรไปสิพงษ์
ตอนนี้ผมหารถแรงๆขับก่อน
เราไปเจอศพชาคอนได้ยังไง
เมืองนี้มีแต่รถกากๆไก่ๆนะครับ ถ้าไม่เล่น mod เอานะ
ผม
ถ้าเล่นลง mod เนี่ยบอกเลยมีแต่รถตึงๆอ่ะ
เออ
ในโทรศัพท์ที่ผมเคยลงนะ
ผมหนีเรียนไปเล่นอยู่แถววัดร่องแพล่าง
เคยที่เคยดูอ่ะ
ก็เลยเจอผู้จัดการโดนงูกัด
แล้วหนูไปเล่นตรงนั้นบ่อยไหมลูก
จี ที เอ วี เดี๋ยวภาพสวยมากนะ
ก็
ตอนนี้ผมยังเข้าไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เกือบทุกวัน
Rockstar มันไม่ให้ผมเข้านะ มันให้ผมเชื่อมกับบัญชีอื่น
โดดเรียนประจำเลยเหรอฮะแกหนีเรียนเป็นประจำเลยเหรอฮะ
กำลังหาวิธีแก้นะครับ เฮ้ยตอนนี้ผม
โอ้ยเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ
อ่าหนูครับ แล้วหนูเจอใครแถวนั้นไหมลูก
นี่
เอาเฮ้ย
เงียบทำไมเราตอบสิ
ตีครับ เอาเลยผมไม่สนนะตอนนี้
แต่ถ้าแกปากโป้ยพูดกับใครว่าเห็นฉันทำอะไรอีกแล้วก็
อ่า ตาย ตายเป็นตายอ่ะ
ฉันจะจัดการแก ให้เหมือนกล่องมันที่เท้าฉัน
ขโมยหมดแหละ รถแท็กซี่เนี่ย ติดดาวอีก โอ้โห หมั่นไส้มัน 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 ผมหมั่นไส้มัน
ว่าไงลูก หนูเจอใครแถวนั้นไหมลูก
โอ้ กองเงินกองทอง ไม่ใช่เล่นๆ ชนไปหมดอะ โอ้ มึงใคร โอ้ ตอนนี้ติดดาวอะ เดี๋ยว เจอแล้ว
ชาววัดร่องไม่เห็น
รถแรงๆ
ขอบคุณมากครับที่ความร่วมมือ
แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะ
เบื้องต้นต้องรอผลจากนิติเวชก่อนนะครับว่าผู้ตายนั้นตายเพราะพิษงูหรือเปล่า
ทีนี้ผมหาทางหนีก่อน เดี๋ยวผมจะไปร้านแต่งสีรถเหมือนเดิม
ในระหว่างนี้ถ้ามีหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็โทรประสานเราได้นะครับ ได้เลยครับ ได้แล้วครับ
แรงเหมือนเดิมนะครับ เล่นให้ดูด้วย ขออนุญาตไอนะ ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นไรอยู่ดีๆก็ไอนะ
ผมออกมานี่
อุ๊ย ตาย
โอ้ยไม่รู้ว่าตำรวจจะถามไอ้เด็กเหลือขอนี่ไปทำไม
มาสิครับมาสิครับ
โกหกซะใส่แว่นขนาดเนี้ย เห็นแต่งตัวไปโรงเรียนทุกวัน แต่ไม่ได้ถึงโรงเรียนหรอก
มาสิครับมาสิครับ
เชื่อมันได้ไหมเนี่ย มันจะได้มาถาม ด้วยล่ะ ไม่อยากต่อยต่อย
เกือบตายครับเมื่อกี้
ผม อย่าทำแบบนี้อีกนะ
หารถแรงๆก่อน
ตัวเองทำผิดแล้วไปหาเรื่องแต้วเขาทำไม ขอโทษแต้วเขาเดี๋ยวนี้ ขอโทษแต้วเขาเดี๋ยวนี้เข้าใจไหม
เอาขึ้นรถสิ
ได้ยินที่ฉันสั่งไหมฮะ
ได้ยินครับนาย
เออไปครับ
ได้ยินแล้วทำไมไม่ทำตามที่ฉันสั่งฮะ
โง่ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อันนี้ผมทั้งเล่นและทั้งสอนแตกไฟให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเอามันก่อน เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว
รู้ตัวใช่ไหมว่าตัวเองทำผิด ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ชอบเด็กที่ไม่เรียนหนังสือ
แรม
แล้วทำไมถึงกล้าขัดคำสั่งฉัน
เล่นแรมแปดนะ
ร้องไห้อะ
ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว
ทำผิดแล้วร้องไห้ทำไมฮะ
รถผ่านยังครับ
หยุดร้องเลย
ตำรวจมันยังไม่ได้ครับ มันโง่ครับ ตำรวจตรงนี้มันโง่ครับ
ฉันสั่งแล้วใช่ไหมว่าให้เลี้ยงเด็กไว้ให้ดี
ผมเข้าไปนะ
ไม่ใช่เลี้ยงไว้โทรมๆนี่ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ย
มันอยู่ใกล้ๆผมมันยังไม่ขึ้น
คงไม่รู้เลยว่าเด็กมันไม่ได้ไปโรงเรียนเลยอะ
นี่มันยังจำผมไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ทุกคนไม่มีใครเชื่อฟังคำสั่งฉันแล้วใช่ไหมฮะ
แต้ว แต้วขอโทษค่ะนาย โทษค่ะ อย่าลงโทษน้าแต้วกับผงเลยนะ ตีผงไปก็เท่านั้นแหละ แค่นี้ก็กลัวจะแย่อยู่แล้ว
โอ้โหตำรวจทิ้งมอไซค์ไว้
จะว่าไป ถ้าเราไม่ได้ผงไปตาม ป่านนี้เราอาจจะยังไม่เจอศพชาคอนก็ได้นะ
ใครจะไปรู้ครับ ว่ารถคันนี้มันจะแรง
ผงครับ ต่อไปนี้จะไปโรงเรียนทุกวันใช่ไหม
ผมจะไม่หนีเรียนแล้ว
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
รับปากแล้วนะ
ซับสไครบ์
และต่อไปนี้
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ฉันจะช่วยนายดูแลผงอีกแรง ขอบคุณค่ะนายหญิง
บ๊ายบายนะครับ จบคลิปเพียง